กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ่ะปะลุงสบายดีเบิร์ดสมองสบอนสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง วันนี้ก็ว่าผมมาพอก็คือเก่านะพี่น้องในสองสละบรรณา คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องไป หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะคิดไปหาอย่างแหละ นี่ยินน้องกันว่าว่าเขาได้เห็ดมาเขาก็สิไปหาเห็ด บรรยากาศมืดครึ้มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนสิตก
สองตัว
จะคิดได้ยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกัน ข้าวเฮาก็สุกไปเลยพี่น้องเอ้ย พี่หำแบงไป
เกี่ยวเขาเข้ามาสู่เขา เอามือ
ถ้ามันแดดอีกประมาณสี่ห้ามื้อเฮาก็จึงสิเกี่ยวพี่น้อง
มันผิดจังเกี่ยวอะ
มันแม่ สุกหลายไหเติบสี่หาไหเนาะม่วนดำก่อน
เสียหลุดลงมาได้ไหม
หาเผย <laughs>
เอาไป ได้ทางเขาบอก
เขาเตียดำนะพี่น้องที่มันสุก
อันนี้อันนี้เขาจะดำกับชุบ
เขาเตียดำกับเขาเตียดำดำน้ำหลังหน่อย ตัวนี้เขาเตียดำดำก่อน
เขาจะดำมันก็สุกจริงๆ อาจจะมันยังเขียวอยู่
เขาแก่น้ำเฮ้ย เขามันน้ำบกมันก็หมองเขียวหมองเหลืองแหละ ที่จริงนะมันสุกเบ่ละ
ข้างในมันเต็มไปหรอบ่แม่
อืม เราก็สิได้กินข้าวใหม่เลยแหละกันเลย
นี่ปลาโผล่
ป้าเสียงปลา
แถมกันอยู่นี่เขาเลยโตลอยขึ้นหมดเลยเด้
มันลงหลีอยู่จัก
บ่ลง
น้ำไหลบ่แห้งน่ะ
พอมื้อเช้าเราก็ได้มาใส่
ฝนตกกะมันตกบ่แห้งน้ำไหลพอจะไหลจะไหล
กู แต่ไม่ต้องถึงเอาถึงเอาไปจังแม่
ปลากับลงตอนลงหลีนะพี่น้อง ฝนบ่แห้ง
อ๋อบ่เที่ยวกองเขานะแม่เที่ยวนะในดำมันก็คนละไฟตรงหลังนี่ เที่ยวดำเหมือ เที่ยวดำเที่ยวพี่กับอันนะ เที่ยวเดียว
คันมันแดดนี่แห้งกระเต็กแล้ว มันบ่แดด
มันก่อยไม่รู้จักแม่แค่ไหนมันแดด
ซื่อๆคันมันแดดมันเฮาสิก่อยไปแล้วเขา แต่ทงอื่นยังทงอื่นยังเขียวกระจี
ไป
อันนี้เขาก็กลางเขาเจ้านาสว่านี่ยังบ่ทันได้นั่นซะ
ละกลมละ
ยังบ่ทันได้กลมซะยังบ่ทันได้ม่านยังบ่ทันได้หยังซะ
เขาให้มาบ่ได้เขา
แต่หน้าเฮาใส่แต่เขาดอเบิด ทางโน้นก็เริ่มยายแล้ว
โอ้ยฟอกโซ่ บักฟองอี
แถวนี่ก็ซุมเฮาแล้วสิได้เกี่ยวก่อนหมู่ มื้อนี้ไปสองคนแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าจะได้หาได้น้องมาเสาเนี่ยเนาะ
เออ เขาเขาว่าไปแห่งกระทั่งโน้นออก จากสิได้พี่จังเลยเนาะพี่น้อง
อันนี้เขาเขาเราก็บุกกินคือกันเขาฮอน่ะ
อันนี้
บุก
อันนี้ข้าวเจ้า
บ่
ใส่ข้าวเจ้าสามไห่ พอได้หุง
ก้นหูบ่ไปกิน ก็บ่มาโอ้ แผล
เดี๋ยวฮอด ป่ายังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเราลุ้นเราชมกันพี่น้องจะคิดได้อีชัง
โอ้บ่แผลเนี่ยโอ้โหหมอ
ไปสองคนแม่ลูกมื้อนี้
เบิดบ่เหี่ย
น้องกันว่าเขาได้เต็มขู่ น้องกันว่าเขาได้เต็มขู่เมื่อซะ
อีลี่แหละบ่เสีย เขาจะเอาสลีจะท่วม
เด้พี่น้อง เฮ็ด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 
เฮ็ดปกเฮ็ดปกน้ำแกงแม่
จักเฮ็ดปกจิกแล้วว่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันพี่น้อง
โอ้ยอ่ะให้หาได้เฮ็ด
ที่ที่แรกไม่เห็นดอกเดียว
นะ
นี่ดิ
เด้มีแต่ดอกนี้ง่าย
มันจุ่มอยู่ก็มีพี่น้อง
ไอ้ยังแบบขาม
อืม
แกเสร็จแล้วบ่
อืม
อ๋อ เฮาเฮาบ่ได้หาสมัยเฮาบ่ได้หาตั้งใจหาเก็บซะ เฮามันสิบ่ออกเลย เจ้าเฮ็ดปวกกันนี่บ่จัก ดอกขาวๆแหละ ดอกขาวๆใหญ่แบบนี้แหละ ใหญ่เนาะ จุ่มๆซ้ำ อ๋อมีแต่ดอกงอก
อืมนั่น
วันนั้นเราบ่อยากมาฮะ
น้องกันน่ะบ่อยากมาเถียงกันกับแม่พี่น้อง
ฮะ
เพิ่นน่ะอยากลงหวยโมงแต่ว่าแม่พามาหวยประแดก
หายงอละงอก
เฮาหอดบ่หาบ่
เฮาบ่ได้หาซะเลยจะไปหาของเขาโอ๊ยหาโถ่
พี่น้องเลยกำลังออกพี่น้อง
โอ้ป้าดอกดำๆบ้ามีแต่ดอกหยักๆแม่
อย่าปาก จะได้เขาจะมาเถียงเขาไกลๆมีแต่ดอกยังอยากติมาก
<laughs> เต็มโพนมีแต่ดอกจูมๆอะไรว่าดอกหยักๆ
อืมแจน ดอกงามพี่น้องเอ้ยกำลัง
อ๋อ
กำลังออก
กำลังจูมเด่น อ๋อทุกอ๋อทุกของกระแตก็มีไหม
มาแม่พี่น้อง
<laughs> เฮาอะ พูดเลยไหมครับ
ในเกิดในกระตาก็ได้มะขามมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากายมานะเห็นมะขามขืดอยาก เมื่อสิก้อยแจ่วกินสมว่ะ
บ่ได้เฮ็ดก็ได้ขามบ่
ในดอนน้องหมอหอดหาบ่ทั่วซ้ำเนาะ
แล้วจะหาอีกเนาะ ขึ้นมา
อืมเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่น้อยๆก็ยังมี ที่แรกเห็นดอกเดียวนะ ได้ว่าสิบ่
เสียเฮาเลยบ่เฮ็ดปวกออกบ่เสือเฮาเขาว่าเฮาเฮ็ดเขาเราได้ใช่ไหม ถ้าเป็นปลามันเน่าทิ้งได้เนาะแม่
เห็ดปวกก็ออกดูแท้ๆ
เฮาเห็นแล้วยังนองได้เลยว่ะ เอาให้บ่ได้มาน้ำซ้ำ
เห็ดปวกจิกอะไรฮะมัน
บ่ แต่เขาเราเห็นบ่กินจักดอกขาวเนาะ ดอกเออ อืมเดือนก็พอหมุนเบิดแล้วแม่
อืม
อืมเอาหมุนเบิดละ มีดอกจูมันก็ดอก
นี่ ดึงดอกหลุดสะโอ้ย
ดอกใหญ่ๆว่ะ
พี่มาเก็บน้ำแม่พี่ก่อน
โอ้ โอ้ เอาขาดเบิด
บ่งกินเบิดเลยไปเก็บขัง
ป้ามันแต่ดอกยากๆหมูหมูดอกใหญ่นะแม่
เดี๋ยวแม่จะมาเก็บทั้งสิ
บ่งจริงมัน
งามๆเลยเนาะพี่น้อง แต่ถ้ามันยังจูมเราก็สิบ่เห็นดอกทีแรกนะ กายมาแล้วบ่จ๊ะ กายมานำก็สิมีบ่จ๊ะ ถ้ามันยังจูมนะมันก็สิบ่เห็นนะบ่ได้แนมมึงคัก เพราะว่าเราบ่ได้ คิดว่าสิหาแถวโคกนะที่แรกว่าสิลงห้วยว่าเขาได้อยู่ห้วย แม่พี่น้อง งามๆเลย
ดอกหนัก มันเห็ดปวกบ่น เออเห็ดปวกแม่ สองดอกนะคะ จูม สามดอก ดอกนะหน้าอาร์เซนอลกู อันนี้เด่น หลายดอกเออจุ่มน้อยกว่า มันกระจูม
เลาะไปเลาะไปก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเห็นแต่หม่องเขาเอา <laughs> ได้เฮ็ดหมู่เดียวก็พอได้แกงอยู่ดอกเนาะ นี่เด้พี่น้องพอได้แกงอยู่จักถ้วย
ฮัลโหลเจ๊
<laughs> เลาะไปเห็นแต่หม่องเขาจะเอาเท่าใดหม่องพี่น้องเอ้ย แถวห้วยนะเขาเอาเบิดเอาไปสวยเนาะ
เอาหมูใหญ่
วันนี้เราก็จะพาน้องกันกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบสำนี้เนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง
น้องบดบ้าเลยน้องแห้ง สบายดี
สบายดีสบายดี